We have to get this right. Yes, we have to make them see. We can save the crystal ponies is their history.
ยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟเวอร์ Morbus Thailand ของ Garry's Mod ครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของทาง Magic Cat เราเองนะครับ อันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นโหมด Morbus นะครับ โหมดนี้มันก็คล้ายๆกับ TTT หรือว่าที่เรียกกันว่า Trouble in Terrorist Town นะฮะ อันนี้มันจะออกแนวผสมไซไฟผสมเหมือน Dead Space นะครับ ก็วิธีการเล่นนะครับ ก็จะมีเราเริ่มแรกมาจะมีผู้คนอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีคนสุ่มให้เป็นเอเลี่ยนปลอมตัวเป็นคน ครับก็มาถึงเรื่องการแปลงร่างของเอเลี่ยนนะครับ เอเลี่ยนสามารถแปลงร่างได้ด้วยการกดตัว V หรือว่ากดเลข 7 ในเมนูเลือกอาวุธนะครับ แล้วเราจะกลายร่างเป็นเอเลี่ยน เอเลี่ยนนี้สามารถวิ่งไวได้ เลือดเพิ่ม regen ได้เรื่อยๆครับ เราสามารถกด OC เพื่ออัปเกรดได้ครับ กด OC ดิ มันจะมีสายให้เลือกอยู่ 3 สาย Offense Defense แล้วก็ Utility การเราที่เราจะได้เอาแต้มมาอัปเกรด
โจ้ไอ้ฟ้า
point นี้เราก็ต้องฆ่าคนครับ 1 คนต่อ 1 point นะครับ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปอย่างนะครับ คนนี้เราก็มีความต้องการเหมือนมันก็เหมือนเราเล่นซิมอะครับสักพักเราจะหิวข้าวบ้าง อยากอาบน้ำบ้าง อยากนอนบ้างครับ
หิวข้าว
ซึ่งถ้าเราต้องการสิ่งเหล่านี้มันจะขึ้นอยู่ตรง
ผมจะรู้ได้ไงว่าพวกคุณไม่ใช่น้ำตาล
Someday, gonna make a star.
บนซ้ายของหน้าจอครับ
That'll be a bad memory.
จะขึ้นเป็นไอคอน
Sometimes I dream about cheese.
นายรู้จักชาลีเปล่านายรู้จักชาลีเปล่า
ขึ้นแล้ว รีบห้อง
ผมจะรู้ได้ไงว่าพวกคุณไม่ใช่น้ำตาล
รู้จักชาลี
Why are you telling me?
เปล่า
ครับผม
รู้จักชาลีเปล่า
ปฐมกาลบุตร
เออชาลี
Why are you telling me?
ไม่รู้ตัวว่าพูดกับใครอยู่
Okay, I'm ready.
อ่าฮะบายพาไปอาบน้ำที
ชาลีรู้จักเปล่ารู้จักชาลีเปล่า
ทางนี้หรือเปล่าอุ๊
มาแล้วด้านหลังมาด้านหลังด้านหลัง
ไปดีกว่าไปดีกว่า ไม่ต้องสนใจ รอมันเข้ามาดีกว่า ไม่ต้องไปหามันหรอก เอ้ยเอ้ย
อู้
Perfect
เกือบ
Behind you!
ปวดอาบน้ำ ปวดอาบน้ำ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รีบไปรีบไป โอ้
ปิดประตูล็อก
เฮ้ยไปโดนล็อกไปรีบไปทางอื่นรีบไปทางอื่นทางนี้ทางตันด้วย
แต่ไม่ได้ตัน
I'm not even going to tell you what that reminds me of.
โอ้ยต้องเป็นโอ้ย นั่นไงตัวเอนำหน้าเป็นด็อกเตอร์แอนดิวแอนดิวแอนดิว
นั่นซ้ายท่อ
หลบตรงนี้มันหลบในท่อ
ท่อ
I'm not sure how to take that.
โอ้โอ้โอ้
Personal?
ใครตายไอ้ ชานนท์ตาย
<laughs>
Yeah.
ตาย
Busted you!
อ้อ แล้วคนที่ถ้าโดนเอเลี่ยนตบจนตายนี่คือหลังเกิดใหม่จะกลายเป็นเอเลี่ยนในร่างคนนะครับก็เหมือนกับตัวแม่ จะกลายเป็นเอเลี่ยนโอลูกกากๆไปเลย
มีคนอยู่ไหมครับ
Like that?
ครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเริ่มทำการล่ามนุษย์ทีละคนนะครับเราจะเริ่มจากคนที่อยู่คนเดียวก่อนนะครับฝั่งนู้นดีกว่ารู้สึกมีคนน้อย อันนี้คนเยอะเกินไม่ไหวไม่ไหว เสร็จแล้วละ อี ทำเนียนก่อน
อย่าไอ้หัวเหน่งนี่ไปเข้าห้องน้ำใส่กูฆ่าแม่งเลย
มันเข้าไปในท่อเดี๋ยวเราอ้อมไปทางนี้ก็ได้ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า นี่ทางนี้ทางนี้ มันเดินไปทางนี้นี่จะใกล้ถึงแล้ว อ้าว
ไอเอเลี่ยน
โอ้ยโดนฆ่า
เสร็จไปอีกหนึ่งคนเอาละเดี๋ยวเราเริ่มไปต่อนะครับมา
ชีวิต
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ามีคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
เดี๋ยว
อ๋อรอทางซ้าย
มีใครอยู่ไหมครับ
กี้เนี่ยกี้
โอเคดิ
กี้รู้สึกยังไงบ้างกี้
กำ น่าสงสาร คลิก
เจ็ด
ตัวลูกอ่ะมันสามารถปาพวกได้เว้ย
เย้เทพเดช ไฟเดย์
Friday Friday ในท่อ
เพลงมันร้องไงวะ
ในท่อในท่อในท่อ
กี้นั่งผ่านกี้ว่ะกี้
ยิงกูทำไมยิงกูทำไม
โอ้ baby
เอเลี่ยนเอเลี่ยน โอ้โหเมื่อกี้อยู่ดีๆโดนโอ้โหสามเอเลี่ยนเลย
มันมีเพลงเอาเพลงอื่นเข้ามา
มองตรงนี้ไม่เจอ มองตรงไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารั
ต่อเลยได้ไหม
อยากจะพบเธอจริงๆ